One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายช่วงวันหยุด weekend จ้า ศุกร์เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกายจิตกันนะคะ เตรียมตัวสู้งานสู้การอาทิตย์ใหม่ที่จะมาถึงกันนะคะ วันนี้อากาศก็รู้สึกว่ามีแสงสว่างบ้างนะคะ ก็ไม่ถึงสิบองศาหรอกค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เดินไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนโตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะเดินออกกำลังกายกันแทบทุกวันนะคะ วันละ สามสี่ กิโลเมตรได้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังเย็นยังหนาวอยู่ แล้วในช่วงที่ตัวเองกลับมาจากเมืองไทยยังไม่นาน เดินก็เดินเต็มที่แค่รอบเมืองนะคะ เต็มที่ก็หนึ่งกิโลเมตรราวๆนี้ได้นะคะ ทุกคนก็ทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วก็พักผ่อนกันนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ตามข่าวที่เราได้เห็นกันมา สองสาม วันแล้วนะคะ ที่คนสวิสได้แฟนคนไทย มีกิจการงานมีบ้านอยู่ฝั่งทางภูเก็ตนู่นแหละค่ะ ที่คุณหมอไปนั่งตรงบันไดนะคะ ทางลงชายหาดแล้วก็ คนสวิตเซอร์แลนด์ล่ะค่ะที่เตะหลังคุณหมอไปนะคะ โตโต้ก็ติดตามข่าวและก็ติดตามฝั่งทางรายการโหนกระแสเหมือนกันนะคะ อันไหนผิดอันไหนถูกเราไม่ว่าแต่ในความคิดโตโต้แล้ว ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เราเป็นคนไทยเราได้แฟนต่างชาติ ไปทำมาหากินอยู่ทางเมืองไทย อย่างโตโต้เองระมัดระวังตลอดนะคะ ตั้งแต่แฟนคนเก่าสมัยนู้นอยู่กับพ่อใหญ่นะคะ แกก็ขี้เหล้าเมายาหน่อยนึง เวลาแกพูดอะไรแกก็พูดตรงๆ เวลาเพื่อนโตโต้มาหาที่บ้านเวลากลับบ้านไปร้อยเอ็ดอย่างนี้นะคะ แกก็จะซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้ออะไรมาให้คนกินนะคะ เวลาเพื่อนมาบางคนแต่งตัวมาแบบนี้แบบนั้น บางคนก็แต่งตัวมาแบบตลกหน่อยนึงพ่อใหญ่แกก็จะพูดตรงๆ ก็จะว่าว่าทำไมใส่แบบนี้ทำไมแต่งแบบนี้ดูไม่ดีดูไม่สวยเลยทำไมเธอชอบใส่เสื้อลักษณะนี้จะแซวเพื่อนแต่แกก็จะพูดตรงๆ บางครั้งเราก็ พยายามซึมซับให้แฟนของเราแฟนต่างชาติของเราเข้าใจวัฒนธรรมประเพณี หรือว่าคำพูดคำจาแต่ละอย่างรู้อยู่ค่ะว่าสังคมของฝรั่งเป็นการตรงไปตรงมาส่วนมากจริงๆนะคะ คิดยังไงพูดอย่างนั้นชอบไม่ชอบก็พูดไปตรงๆแต่สังคมไทยของเราบางครั้งถ้าบอกเลยตรงๆเลยบอกว่ากิเลสจังเลยใส่เสื้อตัวนี้ไม่สวยใส่กางเกงตัวนั้นไม่สวยบางคนก็จะโกรธเอาแต่เราก็เป็นคนไทยเราก็จะคอยบอกแฟนเราบอกพ่อใหญ่นะเธออย่าพูดลักษณะนี้ลักษณะนั้นประเพณีไทยเขาต้องพูดแบบนี้แบบนั้นนะคะส่วนมากบางครั้งบ้านเราก็อาจจะมีอ้อมค้อมหน่อยนึงสวยไม่สวยก็อาจจะไม่บอกตรงๆก็อาจจะบอกแค่ เสื้อตัวนี้ฉันว่าดูไม่ดีนะถ้าเธอใส่สีนั้นอาจจะดูดีก็จะพูดประมาณนี้แต่ฝรั่งเขาจะบอกเลยใส่ตัวนี้ดูไม่ดีเลยทำให้เธอขี้เหร่มากมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ตามข่าวที่เราเห็น ถ้าผู้หญิงคนไทย ขอโทษคุณหมอแฟนตัวเองอารมณ์ร้อนไปเตะหลังเขาจริงจริงไม่จริงก็ดูตามข่าวนะคะเราก็ต้องบอกว่าทำนี้ไม่ได้เธอไปเตะเขาไม่ได้นะถึงเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าไม่ใช่คุณหมอถ้าเป็นคนธรรมดามานั่งถึงจะเป็นบันได บันไดขั้นสองขั้นอาจจะเป็นถูกต้องว่าเป็นพื้นที่ของเขาแต่ขั้นที่ลามลงไป ได้ยินว่ากำลังจะรื้อกันออกแล้วก็นายตำรวจนายใหญ่ๆหลากหลายคนก็ถือว่าเป็นข่าว Talk of the Town นะคะอาจฝรั่งคนนี้อาจจะโดนแบล็คลิสต์ด้วยนะคะ เห็นโทรมาทั้งขอโทษทั้งอะไรแต่ก่อนแรกๆนะยืนยันเสียงแข็งเชียวค่ะว่าไม่ได้เตะนะ เพราะว่าคุณหมอก็นั่งกับเพื่อนแล้วก็เขามาทางด้านหลังที่เราโตโต้ก็เห็นในคลิปอยู่นะคะ ก็คิดว่าเตะนั่นแหละค่ะเอาว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็นต่างชาติมาใส่ทำมาหากินเปิดปางช้างหรือว่าฟาร์มช้างทางบ้านเราด้วย มาทำนิสัยแบบนี้แบบนี้ก็คือมันไม่ถูกต้องนะคะเราเป็นคนไทยจะต่างชาติมาเหยียดหยามเราถึงบ้านมันก็ไม่ใช่นะคะแล้วอีกอย่าง พี่คนไทยถ้าขอโทษเขาตั้งแต่ที่แรกพูดจาดีๆมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้อารมณ์นะคะถ้าเราใส่อารมณ์และใช้อารมณ์ตรงนั้น ก็คือ รู้เท่าไม่ถึงการก็จะว่าได้นะคะถ้าตอนนั้นคุยกันดีๆตกลงกันดีๆก็เรื่องยังไม่ต้องถึงตำรวจไม่ต้องถึงทนายไม่ต้องเป็นข่าวใหญ่โตโตมโหฬารถ้า พี่ผู้หญิงคนไทยแฟนของฝรั่งขอโทษเขาตั้งแต่ทีแรกนี่แหละค่ะเรื่องมันก็จะไม่บานปลายแบบนี้นะคะแล้วก็ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างแฟนโตโต้คนปัจจุบันนี้เวลาไปบ้านเราหรือว่าไปเที่ยวทางเมืองไทยโตโต้ก็จะบอกตลอดนะแบบนี้ไม่ได้นะวัฒนธรรมเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นเวลาไปเข้าวัดก็เหมือนกันบางครั้งแกเคยโดนอยู่รอบเมื่อกี้นะคะแกขึ้นไป ในโบสถ์เพราะว่าตอนนั้นไปเชียงใหม่นะครับวัดที่ทางเชียงใหม่ก็มีเยอะมากรอบๆเมืองโตโต้ก็ชอบเข้าไปไหว้พระบ่อยแล้วก็วันนั้นก็ร้อนมากนะคะ แกก็ต้องเที่ยวถอดหมวกถอดรองเท้าถอดอะไรตลอดนะคะโตโต้ก็จะพยายามบอกตลอดว่าวันนี้เธอจะใส่รองเท้าไหมหรือจะใส่รองเท้าแตะเธอจะใส่หมวกแบบไหน พอดีวันหนึ่ง แกลืมนะคะเราก็เข้าไปไหว้พระด้วยกันเรื่อยๆแกลืมไม่ได้ถอดหมวกนะคะแล้วก็แกก็ไม่ได้ แกไม่ได้คิดว่าจะถ่ายรูปหรอกค่ะพอดีคนไปถวายสังฆทานไปรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์อยู่ในพระอุโบสถนะคะแต่พ่อใหญ่แกลืมไม่ได้ใส่หมวกแต่คนที่เฝ้าวัดก็บอกอยู่หรอกค่ะที่อยู่ในโบสถ์ก็บอกว่าถอดหมวกสิเราก็ลืมไม่ได้มองแฟนเพราะเราเข้ามาหลากหลายวัดนะคะ ถอดหมวกสิแต่ความที่แกร้อนด้วยแกบอกว่าทำไมเขาพูดจาแรงใส่ฉันทันทีพูดดีๆก็ได้บอกว่าเธอถอดหมวกสิเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น นั่นแหละค่ะแล้วแกก็จับมือถือขึ้นมาแต่แกก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะในโบสถ์เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปนะบอกทันทีแบบนี้เราก็หลังจากลงมาจาก พระอุโบสถแฟนก็มานั่งหน้าเสียหน่อยนึงโตโต้ก็เลยพูดให้แกฟังว่าทั้งแกร้อนด้วยนะคะก็บอกว่าเธอต้องอย่าลืมถอดหมวกทุกครั้งนะเพราะว่าในโบสถ์ในอะไรก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนเราเหมือนในโบสถ์แล้วก็ ในโบสถ์ต่างประเทศก็เหมือนกันเวลาเราไปต่อหน้าพระแม่มาเรียหรือว่าพระเยซูอะไรต่างๆเราก็ต้องถอดหมวกตลอดเธออย่าลืมเด็ดขาดไม่งั้นเธอก็ไม่ต้องใส่ พอโตโต้ก็บ่นให้แกไปนิดนึงวัฒนธรรมประเพณีเป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละการเข้าวัดเข้าวาหลากหลายที่ก็ต้องถอดรองเท้าเราก็หารองเท้าที่สะดวกเราก็จะซึมซับให้แฟนเข้าใจแกก็เข้าใจอยู่นะครับมีวันหนึ่ง ทั้งอากาศร้อนโตโต้ก็ พูดหลากหลายเรื่องจนแกน้ำตาคลอก็มีแต่เราก็ต่อไปตัวเองก็ปรับไปด้วยก็บอกว่าเราจะไม่ค่อยพูดคำแรงคำอะไรค่อยอธิบายให้เขาไปเพราะว่าวัฒนธรรมประเพณีของต่างชาติเขาซึมซับมาไม่เหมือนเรา คนละ ประเพณีนะคะคนละถิ่นละแดนแล้วก็คนละพ่อละแม่เขาไม่ได้เลี้ยงมาเหมือนคนไทยของเรา เห็นบางคนนะคะสอนแฟนฝรั่งพูดแต่คำหยาบแบบนั้นแบบนี้ฝรั่งเขาก็จำแต่คำทะลึ่งตึงตังมาแล้วก็เขาก็ไม่รู้นะคะว่าจะไปสื่อสารตอนไหนกับเพื่อนหรือว่ากับพ่อกับแม่หรือว่ากับคนแก่คำนี้คำนั้นนะคะโตโต้ส่วนมากแม่ก็สอนคำทะลึ่งของแฟนนะคะบางครั้งเราเป็นคนไทยรู้อยู่ว่าบางคนเพิ่งมีฝรั่งหรือเพิ่งคบกับฝรั่งมาอยากจะตามใจเขาอยากจะเอาใจเขาแต่เราก็ต้องซึมซับคอยสอนคอยบอกเขาด้วยว่าประเพณีเป็นแบบนี้วัฒนธรรมเป็นแบบนี้คำพูดคำนี้เธอพูดไม่ได้ทำแบบนี้ทำไม่ได้ อย่างไปบ้านที่ร้อยเอ็ดก็เหมือนกันนะคะงานปีใหม่นะคะ ญาติพี่น้องเอ่ยลูกพี่ลูกน้องเอ่ยผู้ชมผู้ชายก็ก็จะมาบ้านฝรั่งส่วนมากเขาก็จะ shake hand shake อะไรบางครั้งถ้าอยู่กับโตโต้แกจะลูบหัวลูบหางจับตนจับตัวเรามันก็ไม่เป็นไรแต่โตโต้ก็พยายามระวังกลัวแกไปลูบหัวลูกพี่ลูกน้องอายุมากกว่าเราผู้ชายนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้ถือกันนะคะจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็นอะไรบางครั้งก็เห็นพ่อใหญ่แต่ก่อนแกก็ลูบหัวพ่อแกหยอกพ่อแกหรือว่าลูบหัวแม่ก็ไม่เป็นไรสำหรับฝรั่งแต่ประเพณีไทยเรา เราต้องคอยสอนเราก็บอกนะครับโตโต้ก็บอกแกนะว่าเธอจะไปจับหัวคุณแม่นะเพราะว่าเวลาทักทายแม่ทุกวันนี้แม่ก็รู้ประเพณีแล้วโตโต้ก็จะบอก พ่อแม่เหมือนกันว่าเขาทักทายเขาจับมือบางครั้งก็กอดเป็นพ่อเป็นแม่เขาจะกอดแต่ก่อน พ่อใหญ่กอดแม่ทีนึงแกสั่นนะครับคนแก่บ้านนอกเราด้วยนะครับทักทายแล้วก็กอดแม่ธรรมดาฝรั่งเขาก็จะหอมซ้ายหอมขวาขวาสามครั้งนะคะทางฮอลแลนด์จะเป็นแบบนั้นแล้วก็กอดด้วยทีนี้ทุกวันนี้ก็กอดได้อยู่แต่โตโต้บอกว่าเธอจะไปลูบหัวแม่ลูบหัวพ่อไม่ได้นะประเพณีวัฒนธรรมของไทย เราก็บอกว่าคนแก่เราเป็นเด็กเราไม่สามารถตบหัวตบอะไรลูบหัวของ คนที่อายุมากกว่าเราได้ก็จะบอกเขาเราก็คอยระวังค่อยซึมซับแกแล้วก็คำพูดพวกทะลึ่งตึงตังเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องเกี่ยวกับในร่มผ้าโตโต้ก็จะไม่พูดนะคะแทบจะไม่พูดให้แกได้ยินคำพวกนี้นะคะแกเห็นฝรั่งบางคนนะคะฝรั่งของเพื่อนที่อยู่พัทยาก็พูดแต่ คำทะลึ่งนะคะเขาก็จำได้แต่คำนั้น เรามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะเราเป็นคนไทยวัฒนธรรมประเพณีของไทยแบบไหนเราค่อยซึมซับค่อยสอนค่อยบอกเขาไปนะคะอย่างกรณีตามข่าวก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละค่ะหลายคนก็คงได้ติดตามนะคะเราเป็นเมียฝรั่ง เราก็ต้อง กล้ายกมือไหว้นะคะเราจะรวยขนาดไหนจะดังขนาดไหนความดังไม่คงที่ความดีล่ะคงทนแล้วว่าความรวยนะวันนี้รวย เราใช้จ่ายไม่เป็นอีกไม่กี่ปีเราก็จนได้เหมือนกันนะคะแต่ศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะคะเท่ากันหมดจะยากดีมีจนนะคะโชคดีส่วนหนึ่งโตโต้ก็คิดอยู่นะคะคิดตามแล้วก็ดูข่าวตามไป ถ้าไม่ใช่คุณหมอโดนเตะหลังถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาตาสีตาสายายมาโดนเตะไม่รู้จะเป็นข่าวหรือเปล่าไม่รู้จะถึงไหนหรือจะกล้าขนาดนี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นเตะหลังโตโต้เองเราก็ไม่รู้จะไป กล้าพูดกล้าถกกล้าเถียงกล้าเรียกตำรวจมาว่าโดนทำร้ายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นกลางคืนนะคะคุณหมอก็ไปนั่งดูพระจันทร์เต็มดวงนะคะริมชายหาดนะคะตรงนั้นก็เป็นย่านหมู่บ้านคนรวยนั่นแหละค่ะพูลวิลล่าอะไรต่างๆนะคะเส้นทางนั้นที่ลงไปแล้วก็เป็นบันได คุณหมอกับเพื่อนก็ไปนั่งตรงนั้นพอดีนี่คือพูดตามข่าวนะคะแล้วก็ฝรั่งชาวสวิสกับเมียคนไทยที่อยู่แถวนั้นไม่รู้ว่ามีบ้านตรงนู้นก็เดินออกมาไล่แล้วก็ได้ใช้เท้าเตะหลังนั่นแหละค่ะ โตโต้ก็คิดว่าเตะนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ณตอนนั้นนะคะไม่โวยวายฝรั่งก็โวยวายเป็นภาษาอังกฤษสารพัดนะคะแล้วก็พี่คนไทยผู้หญิงเมียฝรั่งก็ ใส่คำพูดไม่ดีออกมามีคำว่าอีดอกด้วยนะคะที่ได้ยินเขาบอกว่าเขาด่าเขาเคยเห็นนักท่องเที่ยวชาวจีนมานั่งมาบุกรุกมาสถานที่เขาเขาก็เคยด่าเขาหลุดปากคำนี้ออกมาเห็นเขาโฟนอินมาขอโทษในรายการโหนกระแสอยู่ค่ะแต่เราเป็นคนไทยนะคะถ้าเราใจเย็นนะตอนนั้นถึงแฟนเราร้อนเป็นต่างชาติถ้าเรากล้าขอโทษหรือกล้าใจเย็นพูดจาดีๆลงมามันก็จะไม่เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้นะคะ นี่แหละค่ะการที่เรามีแฟนต่างชาติเราจะไปเที่ยวไปบ้านเราไป ทางนี้เรามาอยู่เราก็ซึมซับประเพณีวัฒนธรรมของเขาไปเรียนรู้ไปสังคมเขาว่าเขาอันไหนควรทำอันไหนทำไม่ได้เราก็เรียนรู้ไปนะคะเหมือนโตโต้เองมาอยู่สังคมใหม่เมืองใหม่ก็เรียนรู้กับเขาไปฝรั่งไปเมืองไทยเราไปอยู่ประเทศไทยเราอันไหนควรอันไหนไม่ควรมารยาทเอ่ยวัฒนธรรมประเพณีของเราเราก็ค่อยซึมซับค่อยสอนเขาไปนะคะนอกจากคนไทยของเรากลัวหรือว่าอยากเอาใจสามีแล้วก็ไม่สอนไม่บอกเขาเลยปล่อย เต็มที่ไปเลยอย่างนี้มันก็อย่างว่าแล้วครับ ยังไงก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับอาจจะมีประโยชน์มากไม่มาก ไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปจ้าสวัสดีค่ะ